งงเลย Natthew แอลฟ่า น่ารักอ่ะ คู่แฝดอ่ะ ใช่แล้วหน้านี่แบบ เหยียบ
สามชั้นนะเนี่ย
เอาไปก่อนแม่ผ้าเช็ดหน้า
ทำไมครับ
ผ้าเช็ดหน้า
อ๋อเหรอครับ
ส่งส่ง
กูคนนี้ไม่ค่อยเช็ดตัว ไม่ได้ตัวตัวให้ใคร
ตัวเกี่ยว แรกกระจก
นี่ป่ะ
สต็อปแค่นี้